นะครับสายของคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรมผู้อำนวยการสำนักข่าวทีนิวพร้อมแล้วนะครับสวัสดีครับคุณสนธิยานครับ
สวัสดีค่ะ คุณสนธิยานคะ
สวัสดีครับคุณยุคนคุณจิตดีท่านผู้ชมครับ
ครับ
ก็วันนี้ ประชุมครม.นะฮะ
ครับ
ค่ะ
ก็ดูท่าจะแน่นอนแล้วนะครับที่พระราชกำหนดทั้งสี่ฉบับนะครับซึ่งเป็นปมปัญหา ระหว่างรองนายก ซึ่งคุมงานทางเศรษฐกิจคือคุณกิตติรัตน์ กับรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงการคลังคือคุณธีรชัย ซึ่งมีความเห็นไม่ลงรอยกันนะครับดูท่าว่า
ครับ
เรื่องราวก็ จะต้องเดินไปตามที่คุณกิตติรัตน์ว่า เพราะท่านนายกก็ได้ข้อสรุปแล้ว วันนี้ก็ ชัดเจนแน่นอนนะครับเรื่องจะเข้าครม.และดูท่าว่าจะผ่านฉลุย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับประเด็นต่อเนื่อง ก็ดูจะเป็นเรื่องทางการเมืองนะครับว่าคุณธีรชัย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ย อยู่ในรัฐบาลได้อย่างไรต่อไป
อืม
โอ้เจ็บช้ำน้ำใจนะกฎหมายฉบับนี้ตัวเองไม่เห็นด้วย
ครับ
แต่ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยต้องเป็นผู้ ลงนาม แล้วก็ปฏิบัติตามมาเพราะฉะนั้นเนี่ย คำว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยในทางการเมืองนะครับ ถ้าไม่ลาออกเองเนี่ยก็ดูแนวโน้มว่าจะต้องมีการปรับ ออกในการปรับครม.ครั้งนี้เนี่ย น่าจะแน่อยู่ไม่ได้นะครับแบบนี้นะครับเสื่อมเสียทั้งชื่อเสียงเกียรติยศแล้วก็ความ ที่นำเสนอไปนะครับนี่ก็ เป็นประเด็นต่อเนื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญในวันนี้ ส่วนประเด็นทางการเมืองนะครับ ก็แบบเดียวกันที่คู่ความขัดแย้งกับ เรื่องเศรษฐกิจนี่แหละครับ นั่นก็คือ การที่ มติ นะครับของรัฐบาลมติวิปรัฐบาลเนี่ย อันนี้สำคัญมากนะครับเพราะไม่ใช่แต่พรรคเพื่อไทยอย่างเดียว นะครับแต่พรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรค มีมติในเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ ก็คือให้มีการตั้งสสร
ครับ
อันนี้สวนทางกับ กนท
อืม
นะครับของคุณอุกฤษมงคลนาวินนะครับ ที่บอกไม่ต้องไปตั้ง นะครับสสรอะไรเนี่ย ตั้งคณะกรรมการโดยตรงไปเลย สามสิบสี่คนคัดรายชื่อเข้าไป นะ ที่น่าจะ ดำเนินการได้รวดเร็วและตรงประเด็นกว่าสสรเลือกเข้ามาก็จะไปรู้อะไรอาจจะได้คนที่ไม่รู้เรื่องเลย อันนี้เรื่องร่างรัฐธรรมนูญก็ต้อง ใช้คนที่มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวข้องอยู่ แต่ดูท่าแบบนี้ ข้อเสนอของอาจารย์อุกฤษก็น่าจะตกไปแล้วล่ะครับ เพราะเมื่อมติ ของวิปรัฐบาลออกมาอย่างนี้นะครับแสดงว่ามันเป็นแนวทางของ พรรคการเมืองทุกพรรคไม่ใช่เฉพาะพรรคเพื่อไทย ทีนี้คอนทของอาจารย์อุกฤษเนี่ย รัฐบาลตั้ง นะครับ ตั้งมาแล้ว ก็นี่ให้คำเสนอให้คำปรึกษาแล้ว แต่ให้คำเสนอให้คำปรึกษา แล้วนี่รัฐบาลไม่เอาเนี่ย อาจารย์อุกฤษจะคิดอะไร อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่ง เฉยๆให้คำปรึกษาแล้วเขาไม่เอาก็เรื่องของเขา คิดว่าหน้าแตกแบบนี้อยู่ไม่ไหวนะ หรือว่าเอาละเป็นการเสนอชิมลางดูก่อนเห็นไหม บะอาจจะมีบางข้อเสนอรัฐบาลเอา และต่อไปอาจจะมีบางข้อเสนอที่เอา
ครับ
ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องใหญ่กว่า ที่จะนำเสนอ ก็ไม่มีใครสามารถจะคาดคิดได้แต่แน่ๆ แนวทางก็คืออาจารย์อุกฤษน่าจะหน้าแตกอย่างแน่นอน ที่เรามาดูกันนะครับท่านผู้ชมครับว่า ความหมายของการตั้งสสรเนี่ยเป็นยังไงนะครับกับการตั้งคณะกรรมการเลย แนวของการตั้งสสรเนี่ยนะ เวลาจะตั้งจะทำเนี่ยก็ต้องมาตามแนวทางของกฎหมายนะครับ
อือฮึครับ
ว่า จะต้อง ให้มีสิทธิ์มีศักดิ์มีอำนาจ ในการมาแก้ไข รัฐธรรมนูญอย่างไรเพราะรัฐธรรมนูญเนี่ยเขียนไว้ในมาตราสองเก้าหนึ่งบอกว่าหากจะแก้รัฐธรรมนูญนะครับไม่มีสส ไม่มีครม.หรือประชาชน โดยมีเงื่อนไข ครับครม.ก็เสนอมา เอ่อสสก็มีจำนวนเท่าไหร่ร่างมาประชาชนห้าหมื่นชื่อร่างมา แล้วก็มาพิจารณาสภาก็จะพิจารณาวาระหนึ่ง นะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบหลักการวาระสองก็ ตั้งกรรมาธิการขึ้นมาเพื่อจะแปล นะครับคำว่าแปลก็คือดูจะแก้ไขรายละเอียดตรงโน้นตรงนี้แก้ปรับปรุงตรงนั้นตรงนี้แล้วว่าสามรับหลักการนะเพื่อประกาศใช้ นั่นเป็นแนวทางปกติทีนี้พอตั้งสสรแล้วไปอยู่ตรงไหนถ้ากฎหมายรองรับ แนวทางจะเป็นแบบนี้ครับ ก็คือแก้มาตราสองเก้าหนึ่งของรัฐธรรมนูญเนี่ยได้เลย แก้ว่าจากที่ในการที่แก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยให้สสยกร่างตรงนี้หรืออะไรแบบนี้ครับ
ครับ
ก็แก้ว่า ให้มีการตั้งมีการเลือกตั้งสสรขึ้นมา เพื่อมาทำหน้าที่แก้ไขรัฐธรรมนูญ นะครับจะมีอายุเฉพาะกิจหรือยืดยาวยังไง เดี๋ยวต้องดูแนวทาง ของ ทางฝั่งวิปรัฐบาลก่อนว่า อะไรจะเป็นอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นพอตั้งสสรมาแล้วเนี่ยนะครับสรสรสสรเนี่ยก็จะมาดำเนินการจะแก้หรือว่าจะปรับปรุงหรือยกร่างทั้งฉบับ อันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจครับ เพราะความหมายสสรเนี่ยสมาชิกสภาร่างนะครับ คำว่าร่างเนี่ยแสดงมันเอาใหม่นะ เอาใหม่เนี่ยมันก็ดูคล้ายๆเหมือนการปฏิวัติ ผ่านการเลือกตั้งเหมือนกันนะ เพราะว่าการเลือกตั้งเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าพรรคเพื่อไทยคุมเสียงเยอะ
ครับ
เป็นการปฏิวัติผ่านการเลือกตั้งเนี่ย เป็นการปฏิวัติเรียกว่าโดยละมุนละม่อม นะครับประชาชนจะรู้สึกหรือไม่รู้สึกก็ตามแต่จะเรียกว่าการปฏิวัติเป็นการยึดอำนาจ นี่ก็แล้วแต่นะครับ ละมุนละม่อมยังไงก็ถ้าสสรส่วนใหญ่จากคนพรรคเพื่อไทยก็จะ ดำเนินการตามทิศทางที่พรรคเพื่อไทยต้องการ ทีนี้การตั้งสสรมันจะแตกต่าง กับกรรมการร่างรัฐธรรมนูญยังไงความจริงไม่แตกต่างหรอกครับ ยังไงผลมันก็ออกมาต้องเป็นไปตามที่พรรคเพื่อไทยหรือตามที่คุณทักษิณต้องการนะ
อืม
ความต่างอยู่ตรงไหน ความต่างของมันก็คือความต่างที่อยู่ตรง อำนาจในการต่อรองอำนาจในการอ้างอิงประชาชน นะอำนาจในการต่อรองอำนาจในการอ้างอิงประชาชนเพราะก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมามีการประเลื่อนไหวประท้วงคัดค้าน ก็เออนี่เป็นเผด็จการนี่รัฐบาลตั้งมาเองเห็นไหมผูกขาดมาเองพวกตัวเองนักวิชาการชื่อนี้ก็แดงคนโน้นก็แดงคนนี้ก็แดงให้ไม่ได้ น่าจะเป็นสสรในอ้างเรื่องแดงไม่ได้สสรทุกคนประชาชนเลือกมาเห็นไหมประชาชนเลือกแล้วเขาจะร่างจะเขียนยังไงเป็นไปตามที่ประชาชนเลือก จะมาอ้างว่าเกี่ยวข้องพรรคเพื่อไทยได้ยังไง
อืม
นี่แหละครับเป็นประเด็นที่ทำให้เกิดสสรขึ้นและที่น่าสนใจนะครับ ระยะเวลาของการที่จะทำให้เกิดรัฐธรรมนูญเกิดต้องใช้เวลาไปปีกว่า
ค่ะ
ครับ
ก็จะเป็นเข้าทางตามที่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมว่าเพราะนั้นเนี่ยในสองสามเดือนแรกเนี่ยครับก็คือการแก้รัฐธรรมนูญ
อืม
มาตราสองเก้าหนึ่งให้มีสสร นะครับแล้วจากนั้นสสรก็ไปดำเนินการซึ่งต้องใช้ขั้นตอนอีกประมาณปีหนึ่งนี่สิบสามเดือนปีหนึ่งสิบห้าเดือนไปทำนองแบบนี้เลยครับ
ครับ
รัฐบาลก็ได้ยืดเวลาหายใจไปลดแรงปะทะทางการเมืองนายกก็ได้บอกว่าจะได้เดินหน้าแก้ไขปัญหาต่อไปนะครับเหมือนคำพูดที่พูดซ้ำๆซากๆอยู่ทุกวันเนี่ยทิศทางก็น่าจะเป็นอย่างที่ได้เรียนเนี่ยครับ
อืม
อืมเอาละครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับคุณสนธิญาณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดี
ก็คุณสนธิญาณนะครับพูดถึงแนวทางคือตอนนี้เนี่ยคุณสนธิญาณก็คิดว่านะครับจากมติของวิปรัฐบาลที่มีกันออกมาซึ่งก็หมายถึงพรรคร่วมรัฐบาลทั้งหมดนะครับ
อืม ค่ะ
ก็น่าจะชัดแล้วนะครับในการที่จะไปแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับเพื่อเปิดทางให้มีสสรขึ้นมาร่างรัฐธรรมนูญนะครับส่วนจะเป็นสสรซึ่งตั้งขึ้นมาเฉพาะกิจหรือว่ามีระยะเวลาในการทำงานมากน้อยขนาดไหนเนี่ยก็เป็นรายละเอียดนะครับที่จะได้มีการพูดคุยแล้วก็ศึกษาหารือกันอีกครั้งหนึ่งแต่อย่างไรก็ตามนะครับทิศทางที่เกิดขึ้นก็คงต้องไปถามกลุ่มนปชด้วยหรือไม่ประการใดเดี๋ยวรอวันพรุ่งนี้ละกันพวกเขาคงจะมีการแถลงข่าวนะครับแม้ว่าท่าทีล่าสุดนะครับจากอาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ออกมาระบุนะครับว่าเห็นด้วยแต่หากว่าจะมีการตั้งสสรขึ้นมาแต่สสรของกลุ่มนปชควรจะมีหนึ่งร้อยคน
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
และที่สำคัญหนึ่งร้อยคนนั้นควรที่จะมาจากการเลือกตั้ง
อืม
ทั้งหมด นะฮะรอติดตามนะครับการที่นปชบอกว่าเลือกตั้งทั้งหมดขณะที่ของ ร้อยตำรวจเอกเฉลิมซึ่งเป็นหัวหอกในการที่ประกาศว่าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตั้งแต่ต้นๆเนี่ยนะฮะ
อืม
ก็พูดถึงว่าสสรควรมีแค่เก้าสิบเก้าคน
ค่ะ
เลือกตั้งเจ็ดสิบเจ็ดนะครับคัดมาจากผู้ทรงคุณวุฒิอีกยี่สิบสองคน
อืม อืม
นะฮะหรือถ้าข้ามไปที่ฝ่ายของอาจารย์อุกฤษนะครับที่เสนอตามข้อเสนอของคอนทให้กับรัฐบาลก็บอกว่าสามสิบสี่คนพอครม.เลือกเลยเพื่อที่จะได้สถาปนิกเพื่อที่จะได้คนที่มีความรู้ความชำนาญในเรื่องของการสร้างบ้านถ้าเปรียบเทียบกับการสร้างรัฐธรรมนูญขึ้นมาอีกฉบับหนึ่งต้องเอาคนที่มีความรู้ความสามารถทิศทางจะออกมาในแง่มุมไหนเป็นรายละเอียดที่ต้องติดตามครับเพราะว่าเกี่ยวข้องกับคนไทยทั้งประเทศและการเข้าไปแก้ไขเนื้อหาสาระก็เป็นอีกประเด็นในลำดับถัดไปนะครับที่เราจะได้ร่วมกันตรวจสอบว่าตรงไหนที่แตะแล้วจะส่งผลกระทบต่อตรงไหนก็จะได้มาไล่เรียงรายละเอียดให้ได้ทราบกันนะครับวันนี้หมดเวลากันแล้วนะครับสำหรับทีนิวเปิดประเด็นร้อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
อืม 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 ค่ะ สวัสดีค่ะ